อายุครรภ์ 40 สัปดาห์ครบกำหนดคลอดแล้ว แต่ว่ายังเงียบอยู่เลยยังไม่มีท้องปั้นท้องแข็ง ยังไม่มีอาการเจ็บครรภ์จริงที่จะไปคลอดโรงพยาบาลจะต้องทำอย่างไร คุณแม่ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ว่าเราครบกำหนดคลอดแล้ว 40 สัปดาห์แล้ว ลูกของเรายังไม่คลอดเลย เราจะทำยังไง คุณแม่เพียงแต่ไปฝากท้องตามนัด นับลูกดิ้นดีๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยให้มากกว่า 10 ครั้ง ถ้ามีมูกมีเลือดออกทางช่องคลอด หรือน้ำค่ำรั่วน้ำค่ำแตกไม่มีอาการเจ็บครรภ์ก็ตาม หรือมีมูกเลือดออกทางช่องคลอดร่วมกับการเจ็บครรภ์ถ้ามี 3 อาการที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่ถือตะกร้าที่เราเตรียมสำหรับการคลอดเนี่ยค่ะไปคลอดโรงพยาบาลได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีอาการเลยยังเงียบเลย 40 สัปดาห์แล้ว ไม่ต้องกังวลนับลูกดิ้นไปฝากท้องตามนัด รับรองนะคะว่าคุณหมอที่ฝากครรภ์เนี่ยไม่ให้เราคลอดเกิน 42 สัปดาห์แน่นอน คุณหมออาจจะมีนัดกระตุ้นคลอด นัดเร่งคลอด หรือว่านัดผ่าคลอดเมื่ออายุครรภ์ 41 สัปดาห์กว่าๆขึ้นไปแค่นั้นเองค่ะ